สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Delivery from the Pain นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อจากส่วนที่ค้างกันไว้นะ จากหลังจากที่เราทำสุดยอด กุญแจผีมาได้เราก็จะเอามันไปใช้งานนะครับ เรียกว่าเปลืองคอนกรีตนิดนึงแต่ว่าใช้ได้เยอะไงได้หลายรอบ จุดที่เราจะไปทำการใช้ก็ Engine Shop ก่อนเลย เขียนนะครับพี่ไม่ได้พกอาวุธมานะเพราะว่าพี่เคลียร์ทางไปแล้ว เคลียร์ทางตั้งแต่การมาคราวที่แล้วแหละ ก็เลยไม่จำเป็นต้องพกอาวุธนะนะ ส่วนใหญ่พี่จะเคลียร์ไอ้ตรงที่มันแบบเราต้องผ่านจริงๆไงถ้าตัวไหนบางทีซอมบี้มันยืนแล้วเราไม่ต้องไปผ่านก็ปล่อยมันไปไว้งั้นแหละ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเราก็ไปเก็บของเราแค่นั้นเอง คิดซะว่าประหยัดทรัพยากรไปในตัวอืม อืมได้หนังสือมาบอกคืนนี้สบายแล้วกู นั่งอ่านหนังสือคลายเครียดเอา ถ้าไม่มีถามพี่ทำไงพี่ก็เปิดสเตอริโอฟังนะครับ ก็เปิดกินเวลาไปเป็นชั่วโมงต่อรอบก็แค่นั้นเอง เครียดมากก็หลายชั่วโมงหน่อย เขียนครับเห็นไหมครับ มันยังมีอยู่ตัวนะที่พี่ไม่ได้ฆ่าแต่ว่าอย่างที่บอกเลยก็คือเราไม่ได้ผ่านไง เราไม่จำเป็นต้องเดินผ่านเราก็แม่งปล่อยมันไปเลย ปล่อยมันไปตามยถากรรม โอเคได้คอนกรีตมาอีกสอง เราก็มาหาทางออกกันนะครับเอ้ย ไป แล้วก็แวะไปโควินันฮอสพิทอลไปเอาไม้กระบองที่เราฝากไว้ที่ที่โรงพยาบาลนะ ก่อนจะกลับบ้านเพราะมันยังมีช่องให้เหลือนะ ตอนนี้ไล่ตามเก็บวัตถุดิบนะครับไล่เก็บไปเรื่อยๆโอ้ย กลับบ้านก่อนละกูเดี๋ยว โอเค บอกเอาวัตถุดิบเก็บกลับบ้านไปก่อน เราก็ไปบุกที่สมอลคอนโดต่อ โอ้ย ง่วงเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนใหญ่ส่วนที่เหลือจะเป็นส่วนที่ต้องใช้ lockpick อะพี่เก็บไว้เองไงเพราะว่าตอนแรกกะว่า น่าจะเปิดเจอบ้างแม่งไม่มีเปิดเจอสักอัน แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็คราฟเองก็ได้ ว่ามันให้มาก็ให้แบบ lockpick โง่ๆอ่ะเออ lockpick ขั้นต่ำอะไรเงี้ยอืม กลับไปของเก็บอีกรอบนึง คนคนนี้ที่ดังอยู่ก้องในใจ เฮ้ยเดี๋ยวแม่ง หยิบเมนเทลแป๊บ แล้วก็แค่นี้แหละพอ โอ้ยทำไมมันง่วงอย่างนี้ ไป ง่วงมากเลยบอกตรง โอ้ยเป็นอันสลบ โอ้ยทำไมมันง่วงอย่างนี้วะ อ้าวชิบหายแล้ว โอ้ยงานเข้า มาสิมาสิมามาชิมเบนซัน จะเอาให้หลังอานเดี๋ยว เสร็จกูไปหนึ่ง อ่ะมึงตัวที่สองเลยแล้วกันอ่ะมา พร้อมเพียงกัน ทำไมมันเดินแปลกๆ เรียบร้อย เดี๋ยวนะค่อยมาเปิดหีบนี้ที่หลังก็ได้มั้ยเปิดหีบล่างกันนะ โอ้โหแม่ง อีไม้ดามกับอีพากอตเนี่ยแม่งกูแทบไม่ได้ใช้เลยนะจริงๆ ถ้ามีก็เอาไปให้ไอ้มิลเลอร์ที่มันทำตัวเองเจ็บอะ เดี๋ยวฝากไว้นี้ให้หมดอะเดี๋ยวจะจะได้มีช่องเก็บเยอะๆ อุ้ยเชี่ยพ่อมึงตาย เจออะไรไม่เจอมันเจอตรงนี้ ก็หัวกลวยอะไรเดี๋ยว ไปเอา แม่งเจออะไรไม่เจอมาเจอกันตรงนี้ เดินมาแม่งสวยชิบ มึงจะแม่งหันหน้ามาจ้าเออะไรขนาดนี้ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไม่ใช่น้อย หันหลังมานานแหละ เต็มแผ่นหลังลูกผู้ชายเอาไปเลยลูก นั่นแหละมึงไปนอนกองกันอยู่ตรงนั้น เดินไปแม่งเจอพอดีซวยอะไรขนาดนี้วะกูเนี่ย จะจะอี จะอี จะอีอือ ฟันหลังอานเลยเนี่ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาเก็บตรงนี้ก่อนได้นี่วะ ดีได้ล่อมันมาเด้ออืม อ่ะแม่งเสือกไม่เห็น <laughs> ฆ่าแม่งก็ได้วะอืม ยังไงก็ แต่มันจะเย็นก่อนไหมเนี่ยเดี๋ยว อุ้ยเชี่ยอือเกือบ แหมอีห่าหันหลังมาเชีย โอเคอ่านั่นแหละเดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอกันเดี๋ยว เฮ้ยแต่แม่งจะหกโมงเย็นแล้วนี่หว่าชิบหายแล้ว ต้องรีบฆ่าแล้วเว้ยเดี๋ยวแม่งกลับไม่ทัน ไป อือหือขอจ้วงหลังสักที เออโอเค ไปเก็บต่อ โอ้โหมึงให้อะไรกูมาบ้างวะเนี่ย <laughs> เยอะไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ต้องเอาไปเดี๋ยวเอาไปใส่ตรงนู้นดีวะ เสียเวลาเดินอีกกูแม่ง กลับทันป่าวะเนี่ย โอ้โหเหี้ยแม่งแบบ เฉียดเวลามากเลยนะ เดี๋ยวเอา มันก็ยังไม่หมดอีกเหรอวะเนี่ย โอ้โหมึงจะเยอะอะไรขนาดนี้วะเดี๋ยว โอ้โหเยอะเกิน เดี๋ยวนะเอาอะไร เออเดี๋ยวกูเก็บอะไรไปได้บ้างวะเนี่ย ไอ้นี่มาก่อน เออมึงมานี่ก่อน โอ้เล่นกูปวดกระบาลเลยเดี๋ยว อือหือ ปิ่มปิ่มเลยนะเนี่ย โอ้ยทำไมกูมายืนโอ้โหยืนเก๊ๆกังๆเดี๋ยวจะตายจริง ซาด เอาไปสิลูก มึงจะยืนทำเก๊กทำซ่ากันเลย กลับบ้านไม่ทันจะโดนกระทืบ อือหือแบบปิ่มๆเลยนะเนี่ย กลับบ้านกูไม่ต้องนอนกลางคืนแล้ว <laughs> นอนเลย โอ้โหของแม่งจะเยอะไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะเอาหนังอ่านหนังสือกัน เป้งเป้งพอ ไปแล้วก็ทำการ คาไปนี่แหละเพราะไอ้นี่จำเป็น เพราะว่าเป็นคีย์สำคัญของเทค ดี วาย Manufacturing อันนี้สำคัญมากต้องเรียนก่อน ปึ้งโอ้โหเฮียแม่ง เรียนกูซ้ำหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ อืม คาบของกินก่อนดีกว่ามั้งเนี่ย มีอยู่อันหนึ่งเหรอวะ กินก่อนเนี่ย มีก็กินสิครับรออะไร เป้ เดี๋ยวนะ กูจะเรียนอะไรต่ออีกอย่าง มี artisan metal working เดี๋ยวมันจะมี architect ด้วย ตามมาเป็นพวนเดี๋ยว นอนสักสามชั่วโมงแล้วกัน เออไป ตุ้มแล้วก็กิน อื้อ เดี๋ยวนะ อย่างอย่างเออเดี๋ยว อ๋อของกูฝากไปนู่นหมดนี่หว่าเดี๋ยวนะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยว กลับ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  <laughs> ลืม เอาล็อกพิษไปอีกอันนี้ดีกว่าไม่งั้นไม่พอเดี๋ยว ต้องใช้อีกอันอยู่นะไม่งั้นไม่พอ เดี๋ยวไป Smith Hospital เอาไปสิลูกไม่ยอมไปเชี่ย ค่อยมาแงะจุดนี้นะจ๊ะกลับไปเอาของตรงนู้นก่อน เดี๋ยวชิบหาย โอเคไป บอกกูมารวมไว้ศูนย์กลางนี่หมดเลย ไม่ใช่พี่หนึ่งจักรวาลแต่ก็เป็นศูนย์กลางจักรวาลได้เดี๋ยว ไปไข โอ้โหเดี๋ยว มาไขตรงนี้ด้วยก็ดี โอ้พระเจ้า มึงจะเยอะอะไรขนาดนี้เดี๋ยว เอาอย่างงี้ก่อน แอบดูกูละสิ ไม่ให้หรอกเว้ยเดี๋ยว เอาไปเลยแผ่นหลังลูกผู้ชายอือหือเอาเฮียไม่หักอีก <laughs> กำ กะใจหักนะเนี่ยไม่หักอีก โอ้ยแม่งกวนตีนใช่ไหม เดี๋ยว มันนี่ เอ่อรวมมาไว้ที่เดียวกันเดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันก็ยังไปไม่หมดอยู่ดี โอ้โหมันจะเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เออเออ แม่ง เดี๋ยว งั้นกูเอาของกินกลับบ้านก่อน แล้วก็เหลือยาไว้สามขวดโอเค จัดไป กี่โมงแล้ววะเนี่ยกูสิบเจ็ดแล้วจะพออัดไหมวะเนี่ยไม่น่าทัน ว่าเราก็ไปเก็บ วัตถุดิบให้หมด ก่อนนะครับ อือหือแม่งเพียบ อือหือ ไม่น่าทัน ไปกลับบ้านเรารักรออยู่ คาบทันว่าไม่น่าทัน โอเคเดี๋ยวนะ ต้องมีคาบอาวุธนั่งก่อนจะไปเจอกับบอสนะครับ เราก็ต้องคาบ ทันบอกว่าไม่ไม่น่าทันแน่เลยงั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ